จดครับหน้านี้กรดอะมิโน20ตัวเนี้ย เธอต้องวงหมู่ R ทุกตัวครบอย่างวงระหว่างที่พี่พูดไปเนี่ยนั่งวงหมู่ R ไปครับวงหมู่ R ให้ครบ เธอจะเห็นหมู่ R ทุกๆโมเลกุลที่แตกต่างกัน ที่จะบอกเลยว่ากรดอะมิโน20ตัวนะครับ ส่วนใหญ่เป็นกลางหรือเป็นกรดหรือเป็นเบสครับ มีใครบอกได้บ้าง ความเป็นกรดเป็นเบสเป็นกลางของกรดอะมิโนมาจากหมู่ R เท่านั้นเพราะว่าโครงสร้างหลักของมันทำไมครับสะเทินกันเป็นกลางไปแล้วงั้นกรดอะมิโนจะเป็นกรดหรือเป็นเบสต้องดูที่หมู่ R กรดอะมิโน20ตัวเธอว่าเป็นอะไรเยอะสุดครับ เป็นกลางเยอะที่สุดครับเป็นกลางถึง15ตัว กรดอะมิโนเป็นกลาง15ตัวเป็นกรด2ตัวและเป็นเบส3ตัวครับเธอวงหมู่ R เสร็จปั๊บเธอช่วยมองหาความเป็นกรดที่อยู่ในหมู่ R ได้ไหมเธอจะเจออยู่2ตัวครับ กรดอะมิโนที่เป็นกรดเนี่ย ชื่อก็จะบอกแล้วมันจะลงท้ายด้วยเสียงอีกแอสพาติกกับกลูตามิกสังเกตหมู่ R นะครับหมู่ R ที่มีคาร์บอกซิลิกอยู่เนี่ยเห็นไหม เนี่ยหมู่ R ที่มีคาร์บอกซิลิกอยู่กรดอะมิโน2ตัวนี้ครับเป็นกรดอะมิโนที่มีสมบัติเป็นกรด ถัดมาให้หาหมู่ R ที่เป็นเบสครับหมู่ R ที่เป็นเบส หมู่ R ที่เป็นเบสอยู่ตรงไหนหาเจอยัง อันแรกเลยคือไลซีนนะเห็นไหมมีหมู่อะมิโนอยู่ตรงนี้ในหมู่ R ถัดมาเป็น อาร์จินีนอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยเป็นเบสถัดมาเป็น มีอีกไหมเราช่วยมองหน่อย แอสพาราจีนเป็นเบสไหมนี่ไง ใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้เป็นเอไมด์ดูดีๆ ไม่ใช่เบสนี่เป็นกลางตัวนี้ก็เป็นเบสนะครับเนี่ยไงมีเอไมด์อยู่เห็นไหมเอมีนพูดผิด เนี่ยกรด2ตัวเบส3ตัวหมดแล้ว ที่เหลือเป็นกลางหมดเลยนะครับ ดูหมู่ R ไปแล้วเนาะ ขั้นต่อมาครับ ขั้นต่อมา เราจะเขียนเปปไทด์กันนะ จริงๆเธอกลัวเรื่องนี้ไหมเปปไทด์เนี่ยพอได้ยินปุ๊บกลัวไหม หน้าต่อมาครับหน้า43จงเขียนโมเลกุลเปปไทด์ก็คือเมื่อกี้รู้แล้ววิธีการเขียนก็คือยังไงครับหลักการคือเอาหมู่ OH เธอต้องหาอัลฟาคาร์บอนเจอก่อนนะ เธอต้องเอาหมู่ O ไอหมู่คาร์บอกซิลิกกับหมู่อะมิโนซึ่งเป็นหมู่ที่เกาะกับอัลฟาคาร์บอนนะ ไม่ใช่ไปเอาคาร์บอกซิลิกหรืออะมิโนหรือเอมีนจากหมู่ R นะครับการต่อกรดอะมิโนเป็นเปปไทด์เนี่ย ต้องใช้โครงสร้างหลักห้ามใช้หมู่ R ในการต่อนะ เข้าใจคำว่าหมู่ R ไหมครับคือในหมู่ R บางทีมันมีกรดคาร์บอกซิลิกอยู่หรือมีอะมิโนมีเอมีนอยู่เนี่ยอย่าเอาหมู่ R ไปต่อให้เอาโครงสร้างหลักที่ไม่ใช่หมู่ R ไปต่อ เนี่ยอันนี้หมู่ R คือตัวนี้ถูกไหมอันนี้หมู่ R คือไฮโดรเจนแต่มันไม่ได้เขียนนะเพราะมันโครงสร้างแบบเส้นมันจะล้างไฮโดรเจนไว้ เธอก็แค่เอา OH กับดึง H ออกไปตัวหนึ่งอ่ะดึงน้ำออก ลากใหม่ก็จะกลายเป็นไดเปปไทด์แล้ว มีใครจำชื่อได้ไหมตัวนี้ชื่ออะไร หมู่ R คือเมทิลอันนี้หมู่ R ไฮโดรเจนอันนี้คืออะลานีนอันนี้คือไกลซีนต่อเป็นก็กลายเป็นไกลซีนอะลานีนถูกไหม ต่อได้ไหมครับลองลากดูเนี่ยอย่างเงี้ยวาดไปอย่างเงี้ยไฮโดรเจนหายไปตัวหนึ่ง ทุกคนก็จะวาดได้ยังไงครับ ถูกไหม แอลฟาคาร์บอนก็คือตรงที่พี่วงกลมไว้ บอกเฮ้ยทำไมวาดเร็วจังวะ อ่ะมาดูเทคนิคการวาดกัน เราต้องรู้จักคำศัพท์คำหนึ่งก่อนครับสองคำไม่ใช่คำหนึ่งเวลาเราต่อนะครับ มันจะมีคล้ายๆเป็นระเบียบแบบแผนนะเป็น pattern นะ ทุกคนฟังอันนี้ดีๆก่อนนะมันออกข้อสอบ ปลายเนี่ยครับปลายซ้ายนะครับเขาจะนิยมให้ปลายซ้ายนะครับเป็น N terminal งงไหมเอ่ย N terminal คืออะไร ก็คือให้ปลาย N นะครับอยู่ซ้ายสุด และพอต่อกันไม่ว่าจะต่อ2ตัว3ตัว4ตัวหรือ100ตัว1,000ตัว ตัวขวาสุดก็จะมี C terminal อยู่คือคาร์บอนตัวปลายขวาสุด การต่อนะครับเขาจะไม่นิยมเอาคาร์บอกซิลิกไว้ซ้าย แล้วอะมิโนไปไว้ขวาไม่ใช่เขาจะนิยมเอาอะมิโนเริ่มซ้ายแล้วคาร์บอกซิลิกอยู่ทางขวาเรียกว่า N terminal แล้ว C terminal ซ้ายไปขวา เวลาต่อจะต่อง่ายครับทีนี้เธอลองวาดข้อ2ดูสิอ่ะ เห็นหมู่ R เห็นอัลฟาไหมครับเธอต้องเห็นอัลฟาเห็นหมู่ R ก่อนนะไม่งั้นเธอจะมองผิดเพราะว่าอะไร อย่างอันเนี้ยอัลฟาคาร์บอนอยู่นี่เธอจะเอา ตรงนี้หรือตรงนี้ไปชนกับอะมิโนครับ เธอจะเอานี้ชนหรือจะเอาอันนี้ชน ตอบพี่ได้ไหม เอาอันไหนชนครับ ซ้ายหรือบน เอาซ้ายเพราะว่าบนคือ หมู่ R หมู่ R อยู่นี่ถูกไหมครับโครงสร้างหลักคืออยู่นี่ เราต้องไม่เอาหมู่ R ไปชนนะเราต้องเอาโครงสร้างหลักๆหมู่คาร์บอกซิลิกของแอลฟาคาร์บอนไปชนนะครับ ทีนี้ถ้าเธอจะเอาตรงนี้ไปชนตรงนู้นน่ะเธอนึกภาพดิ ไอ้นี่มาอยู่ฝั่งเนี้ยแล้วไอ้นี่อยู่ฝั่งนี้เธอต้องทำไมครับ เธอต้องหมุนโมเลกุลใช่ไหมหมุนยังไงอ่ะหมุนในจินตนาการหมุนได้ไหม โหพี่พูดเป็นเล่นหมุนได้ยังไงเนี่ยหมุนไม่ได้หรอกเนาะ บางคนหมุนได้เว้ยจินตนาการล้ำเลิศ คือหมุนปุ๊บอันนี้ไม่ใช่หมุนแค่ตัวนี้นะหมุนตัวนี้หมุนไปทางนี้ใช่อันนี้ก็หมุนมาครึ่งรอบเอามาชนกันได้ปุ๊บจินตนาการได้เขียนภายในเวลา5วินาทีเขียนเสร็จเวอร์ไหม เขียนได้ไหมครับ แต่คนจะมีปัญหาว่า มีปัญหาไหมเอาจริงรู้สึกว่า พี่มันติดขัดเวลาเขียนไหมมีใครรู้สึกไงบ้าง ถ้าเรารู้สึกแบบนั้นเนี่ย พวกเธอคิดว่าพี่กุ๊กมีวิธีดีๆกว่านี้ไหมครับ คิดว่าพี่กุ๊กมีวิธีดีๆที่เขียนแล้วไม่งงไหม เดี๋ยวจะบอกให้ครับเทคนิค เธอสังเกตไหมว่า กรดอะมิโนทุกตัวแม่งเหมือนกันหมดเลยมันต่างแค่หมู่ R ตอบคำถามพี่กุ๊กให้ได้นะ การต่อเป็นสายของเปปไทด์เนี่ยเอาอะมิโนต่อกันอะ หมู่ R เกี่ยวข้องปะ หมู่ R ไม่เกี่ยวเราต้องสนใจไหม อย่างนี้ไม่ว่ากรดอะมิโนชนิดไหนจะต่อกันก็ตามเนี่ย ภาพลวงตามันเกิดเพราะเราไปมองว่าเฮ้ยมันต่างชนิดกัน จริงๆหมู่ R เกี่ยวกับการเกิดอะมิโนเกิดเปปไทด์ไหมครับไม่เกี่ยว งั้นทำตาบอดไปครับทำเป็นมองไม่หมู่ R ครับ ถ้าเรามองไม่หมู่ R ปุ๊บกรดอะมิโนชนิดไหนก็ตามต่อกันเหมือนกันไหม มันจะเหมือนกันทุกครั้งเลยถูกไหมเพราะเราไม่สนใจหมู่ R งั้นเวลาวาดกรดอะมิโนต่อกันวาดยังไงครับ ทำเป็นไม่เห็นหมู่ R นะครับทำงี้ทุกคนมอง เขียนปลาย N terminal ฝั่งนี้ก่อน N ตรงนี้ต้องเกาะกับอัลฟาคาร์บอนถูกไหม ทุกคนดูทีเดียวแล้วจบเลยนะ อัลฟาคาร์บอนต้องเกาะกับหมู่คาร์บอกซิลิกแล้วก็ต้องไปสร้าง peptide bond ตัวนี้ก็จะไปเกาะกับอัลฟาคาร์บอนอีกตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอกซิลิกถูกไหมครับแล้วก็จบแล้วเพราะว่ามันต่อแค่2ตัวโครงสร้างหลักของกรดอะมิโนเวลาต่อกันจะเป็นแบบนี้ เสมอ สมมติว่าถ้าไม่ใช่2ตัว ต่อไปเป็น3ตัวทำไงครับ ไอ้ที่วงกลมนี่ไม่ใช่ออกซิเจนนะ ทึบๆนี่คือคาร์บอนอัลฟาคาร์บอนนะ ถ้าตรงนี้ต่ออีกก็ NH แล้วก็อัลฟาคาร์บอนแล้วก็ COH อย่างนี้ก็จะเป็น3ตัวถ้า4ตัวก็ลบตรงนี้ทิ้งเป็น NH ไปก่อน แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆจะกี่ตัว ก็แล้วแต่เราจะให้มันสุดอยู่ตรงไหนล่ะ อย่างข้อนี้2ตัวใช่ไหมครับ เธอแค่วาดโครงสร้างหลักมาก่อนว่าไดเปปไทด์มันมีแบบนี้เสร็จปุ๊บรู้เลยตรงนี้ต้องเป็นหมู่อะไรครับ ตรงนี้เป็นอะไรครับหมู่ R ตรงนี้ก็เป็นหมู่ R เธอก็แค่ดูหมู่ R หมู่ R คือ 1 2แล้วก็กรดคาร์บอกซิลิกใช่ไหมครับก็ปึ๊บปึ๊บ เนี่ย อันนี้หมู่ R คือปุ๊บเจอทางแยกปุ๊บปุ๊บ เอาหมู่ R มาใส่ทีหลังอย่างนี้ต้องหมุนโมเลกุลไหมครับ ไม่ต้องหมุนแล้วมันเสียเวลางงด้วยหมุนผิดหมุนถูกซวยเลย งั้นเทคนิคก็คือวาดไปก่อนเป็นเส้นก่อนไดเปปไทด์แล้วค่อยมาต่อหมู่ R ทีหลังจะโคตรเร็วเลยครับทำทุกข้อเลยเนี่ย จะเร็วมาก อ่ะ ยกตัวอย่างข้อ3ทำเองนะครับข้อ3ทำเองข้อ4ทำเอง มาดูข้อ6กันดีกว่า ไม่เอาดีกว่าพี่ทำข้อ8ให้ดูเลยดีกว่า ข้อ8เป็น3ตัวต่อกันทำไงครับ ข้อ8เธอต้องวาดอะไรขึ้นมาก่อน จะดูดีๆนะข้อ8 3ตัวต่อกันเธอก็ต้องวาดขึ้นมาเป็นอะไรครับอ่ะพูดพร้อมกัน H2N เจอเป็นอัลฟาปุ๊บ CO NH ปุ๊บอัลฟาคาร์บอนใช่ไหม แล้วก็ CO NH เสร็จแล้วก็อัลฟาคาร์บอนตัวสุดท้ายแล้วก็ COOH อย่างนี้ถูกไหมครับ นี่คือ pattern หลักของตัวที่ข้อ8นะเราค่อยมาดูว่าหมู่ R ตัวแรกคือ หมู่ R ตัวแรกคือ ปุ๊บแล้วก็ aromatic ถูกไหม เธอก็วาด aromatic อ่ะเสร็จแล้วหมู่ R ตัวที่2คือ1 2 3เจออะมิโนก็1 2 3แล้วก็เจออะมิโน หมู่ R สุดท้ายคือ ปุ๊บแล้วเจอทางแยกใช่ไหมปุ๊บ เนี่ยเร็วไหมครับเธอวาดไตรเปปไทด์จาก3โมเลกุลที่โจทย์กำหนดได้อย่างรวดเร็วเพราะเธอวาด pattern ขึ้นมาก่อนแล้วหมู่ R เธอก็ยิงขึ้นยิงลงยิงขึ้นยิงลงไปเรื่อยๆจนครบทุกตัว เธอได้ไม่ต้องมานั่งหมุนโมเลกุล เห็น step การวาดยัง สมมติถ้ามีแข่งขันวาดโมเลกุลเปปไทด์100ตัว แข่งในโรงอาหารโรงเรียนเธอ ใครชนะได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ย เธอเอาวิธีนี้ไปแข่งนะเธอวาดเส้นนี้ยาวไปก่อน100หน่วย แล้วเธอก็ไล่หมู่ R มาเติมทีละอันเธอจะเสร็จก่อนทุกคนในโรงเรียน เพราะถ้าใครไม่รู้เทคนิคนี้จะนั่งเอามาต่อทีละตัว ต่อเสร็จต่อทำไปลบไป เราทำเสร็จแล้วมันอาจจะได้ประมาณ20ตัวนึกออกไหม อะไรอย่างนี้นะครับ ทำไปแล้วนะเทคนิคนี้ไปฝึกเองนะครับ คงไม่เสียเวลาวาดกันในห้องหมดนี่เนาะมันเยอะ สรุปว่าเราวาดกันเป็นแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้เวลาวาดกันสักแป๊บหนึ่งก็ได้